วันนี้เรามาภาคกลางกันอีกแล้ว
ครับผม
เอาใกล้ๆก่อนดีกว่า สมุทรสาคร มหาชัยหลายคนก็แวะเพื่อซื้อวัตถุดิบนะครับผมจะเลยยิ่งคนที่แบบทำร้านอาหารเนี่ย
ครับ ครับผม
จะไปบ่อยมาก แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วพื้นที่ unseen เนี่ยเขามีเยอะ
คือพอทุกคนผ่านมหาชัย ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรม มีแต่โรงงานเยอะ
ครับ
มีของของทะเล
เกลือน้ำปลา
ใช่ครับ
อืม
เอาถึงเวลาพอเข้าไปดูจริง ๆ แล้วในแต่ละจุดแต่ละแห่ง
ครับ อ่า
ของจังหวัดสมุทรสาคร
อือฮึ
ต้องบอกเลยมีอะไรมากกว่านั้น
ดอนหอยหลอดนี่ก็สมุทรสาครไหมฮะ
ดอนหอยหลอดที่อยู่สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามแล้วอยู่ในสมุทรสงครามแล้ว
เห็นไหมล่ะเราก็จะไปหาแต่วัตถุดิบหลักนะ
แต่เขาก็จะอยู่แบบว่าเขตเขตอยู่แบบว่าเขาเรียกว่าจะจะตะเข็บเดียวกัน
ต่อใช่
ถ้าถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วไปลึกๆหน่อยเริ่มตั้งแต่มหาชัยแหละ
ครับ
เลี้ยวเข้าไปลึกๆหน่อยนี่ปั่นจักรยานหน้าเหลือง
อย่างนั้นอย่างนั้นพ่อ
นะเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เออ
นะครับผมสมุทรสาครนะครับนอกจากเป็นอุตสาหกรรมอย่างที่พี่ป๊อกว่าแล้วนี่ความ unseen ที่เขามีมานมนานแล้วจริงๆแล้วคืออะไรบ้างครับที่บางทีคนคนคนไทยเองหรือว่าคนเมืองอย่างเราเนี่ย
คนทั่วไปยังไม่รู้ฮะ
ไปไม่ถึงใช่
ครับ
สมุทรสาครที่เมื่อกี้บอกมหาชัยอ่ะคือชื่อเดิมชื่อเล่นมหาชัยหรือสมุทรสาครเนี่ยครับมีสามอำเภอเหมือนกัน เหมือนสมุทรสงครามแต่เป็นสามอำเภอที่มีขนาดใหญ่อย่างภาพที่บอกว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรม
ครับ
วันนี้เราอยากจะเปลี่ยนภาพของความของความเป็นเมืองอุตสาหกรรมให้เป็นเมืองน่าเที่ยวด้วยความมี unseen ที่ซ่อนอยู่อย่างเช่นสวนมะพร้าวที่บ้านแพ้ว มะพร้าวที่บ้านแพ้วเป็นมะพร้าวที่ได้ จี ไอ
ครับ
และขณะเดียวกันสวนมะพร้าวนอกจากสวนมะพร้าวบ้านแพ้วยังมีสวนลำไยพวงทอง และก็ได้ จี ไอ ด้วยเช่นกัน
อืม
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็น unseen ของจังหวัดสมุทรสาครและวันนี้เราวางตำแหน่งทางการตลาดให้สมุทรสาครเป็นนครแห่งอาหารทะเลสดๆเราเพิ่งเสร็จสิ้นจากการจัดงานเทศกาลกินกุ้งครั้งที่สามผ่านไปสดๆร้อนๆดังนั้นเนี่ยวัตถุดิบที่คุณชาคริตบอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะให้อยู่ในความทรงจำถ่ายละครจากหัวหินเสร็จขากลับอย่าลืมแวะช็อป
อืม
อาหารทะเลสดๆกลับไปได้เช่นกันอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้นครของสมุทรสาครเป็นนครแห่งอาหารการกินอย่างแท้จริงครับ
อ่า พอพูดให้เห็นภาพเลยค่ะเลิศหิว
อ่ะอ่างทองมีอะไรบ้างเมื่อกี้น้องปิงปองก็ถามมาครับ
อ่างทอง
ครับ
นอกจากเงินไหลนองทองจะไหลมาแล้วเนี่ยนะครับอ่างทองความเป็นที่สุด นะครับ อย่างพระนอนเมื่อสักครู่เป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับซึ่งจะรายละเอียดไปแล้วยังมีพระขนาดใหญ่ที่วัดม่วงนะเป็นพระที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับนอกเหนือจากนี้อ่างทองยังมีพระตำหนักคำหยาดซึ่งเป็นพระตำหนักตั้งแต่เก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อื
โอ้
ม
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าน่าน่าชมนะครับนอกเหนือจากนี้เราความเป็นอ่างทองยังเป็น เมืองที่ทำกลองด้วยนะครับ อ่างทองทำกรองอ่างทองมีลิเก
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่แอบซ่อนอยู่ในจังหวัดอ่างทองไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมีโครงการพระราชดำริที่เราสามารถก็บอกว่าเขาจะวางตัวเองว่าเป็นเป็นครัวให้กับคนกรุงเทพได้ด้วยเช่นกันก็คือพวกผักต่างๆก็สามารถส่งไปยังกรุงเทพมหานครได้ด้วยเช่นกันครับ
ครับ
เลิศมาก
บุโกะกับดาด้าเคยไปไหมฮะอ่างทองหรือหรือว่าไปจอดแบบว่าอยู่กับสมุทรสาครนานๆ
สมุทรสาคร เคยไปทั้งสองจังหวัดเลย
เคยไปเคยไปทั้งอ่างทองแล้วก็สมุทรสาคร
ค่ะ
แต่ว่าเวลาไปอ่ะส่วนใหญ่เราก็จะแบบว่าเหมือนแบบ ผ่านแวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแวะไปแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบไปจังหวัดอื่นๆต่อส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่ยังไม่รู้เหมือนกันนะอย่างเช่นอ่างทองเลยยังไม่รู้ว่าสถานที่ที่มันแบบน่าเที่ยวอ่ะที่แบบแนะนำเนี่ยจะมีอะไรแล้วอยากเห็นว่าจะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเพราะว่าสองจังหวัดนี้เป็นอีกสองจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆเลยบุโกะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพและที่สำคัญคือถ้าเกิดสมมติว่ามันมีแหล่ง unseen ที่น่าท่องเที่ยวบุโกะเชื่อว่า
ใช่
ในปัจจุบันตอนนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะท่านผอค่ะไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวในประเทศไทยตอนนี้ต่างชาติเริ่มเข้ามาในประเทศไทยแล้วเข้ามาเยอะมากจริงๆสถานที่สองจังหวัดนี้อาจจะเป็นแหล่งรองรับใหม่ๆสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีมนต์เสน่ห์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรงไหนเป็น
ค่ะ ใช่
Unseen New Chapter เนี่ยเราจะต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ชูจุดเด่นตรงนี้เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวกันค่ะ
โหนี่แหละครับอย่างที่ผมไปมาจังหวัดอ่างทองนะฮะไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่มาเที่ยววันนั้นที่ไปนะคือเราไปวันธรรมดานะ
มีฝรั่งด้วย
เราไม่ได้ไปวันไม่ใช่ไปวันเสาร์อาทิตย์
ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น destination ของช่างภาพทั่วโลก
ครับ
ที่จะมาถ่ายแล้วแบบถ่ายคู่กับพระอาทิตย์ถ่ายตอนพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วไม่ว่าเราจะมองจากมุมไหนอ่ะมันมันได้หมดเลยคือเห็นองค์พระทุกรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับสวยงามจริงๆครับ
อืม โอ่งมังกรนี่ก็จากอ่างทองไหมฮะ โอ่งมังกรนะโอ่งมังกรโบราณ
โอ่งมังกรราชบุรี
ราชบุรีเหรอราชบุรีอ๋
ใช่
อ
หรือว่าโอ่งโอ่งที่เป็นแดงๆมาจากอ่างทองไหมโอ่งแดงๆใหญ่ๆที่เขาไว้รองน้ำฝนน่ะ
นั่นมันก็ราชบุรีไม่ใช่หรอ
ก็
อ๋อโอ่งก็จะเป็น
รา
ราชบุรีเหมือนกัน
ราชบุรีใช่ไหม
ราชบุรี
ราชบุรีทำโอ่งแต่ว่าที่ที่อ่างทองเนี่ยอย่างที่พูดหมายถึงว่ามีการทำอิฐ
ฮะฮะ
อิฐดินเผาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าได้จากดินจากแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเช่นกัน
อ๋อ อ๋
นะครับ
ก็เลยเป็นเป็นอิฐดินแดงอย่างนี้ใช่
อ เป็นอิฐดินแดง
ใช่ใช่
ไหมคะ
อย่าง
ใช่ใช่
อิฐ
ก็คือพวกเทราคอต
นั้นเหรอคะ
ดินแดง
ต้า เหมือนเทราคอตต้าอย่างนี้ใช่ไหมท่านผอครับพวก
ใช่ครับ
อิฐดินเผาอะไรพวกนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อที่อิฐเอาไว้ก่อกำแพง
ก็อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะ
นั่นแหละ
อิฐแดงนะครับ
สร้างที่อ๋อ
อิฐดินแดง
ที่ท่านผอพูดนะครับที่อ่างทองนะคืออิฐมอท เป็นอิฐที่ว่า ดีที่สุดอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อื
อิฐสลับอิฐแดง
ม เห็นไหมนี่ก็คือเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีประโยชน์หลายอย่างจริงๆแล้ววันนี้นะฮะเราเองก็คงรู้สึกมันเหมือนกันกับคณะกรรมการของเราเหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้จักพอประมาณแหละแต่อยากรู้ว่า
ครับ ครับ
unseen จริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ใช่แล้วครับ
ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปดูเดี๋ยวนี้เราเริ่มที่อ่าง
จังหวัดอ่างทองครับ
อ่างทองครับไปดูกันครับ unseen อ่างทอง
เฮ้ยเ
ลองเที่ยวดูจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเรียบร้อยแล้ว จุดนัดพบของเราก็คือที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับ ก็คือเป็นตลาดเก่าอายุมากกว่าร้อยปี แล้ววันนี้ครับไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าคนเดียวเนี่ยผมอาจจะพาเที่ยวได้ไม่ทั่วนะครับผมก็เลยนัดเพื่อนที่เป็นคนอ่างทองมาพาเที่ยวเลยนะครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้วนี่ อ้าวเคิล
สวัสดีครับ ผมอยู่อยู่นี่ครับ
ได้ อยู่นี่เหรอ
ครับผม
สวัสดีครับนี่คือเคิลนั่นเองครับอ้าวแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหตกใจคิดว่าไม่เจอกันนานแป๊บเดียวแก้มยุ้ยขึ้น <laughs> วันนี้ก็ได้รับโจทย์มานะครับผมให้มาเที่ยวแบบ Unseen New Chapter ของจังหวัดอ่างทองนั่นก็คือวัดขุนอินทประมูลถูกไหม
ครับ
อันนี้คือเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็แบบมีพระพุทธรูปที่เป็นปางนอนด้วยแต่ว่าวันนี้นัดพี่ป๊อกไว้ด้านในไม่รู้กินอะไรไปบ้างแล้วด้านในนะครับผมในตลาดเข้าไปดูเลยนะ
ใช่ ได้ครับ
ครับผม
โอ้ที่นี่เป็นขายของฝากใช่ไหมฮะของตลาดล่ะครับมีเยอะมากเลย
พี่ป๊อกครับสวัสดีครับผม
เขาอ้าวปอ ครับ
นี่พาไกด์ที่แบบจะพาเที่ยวเป็นน้องผมชื่อเคิลครับ
เคลื่อนครับ
เป็นคนอ่างทองเลย
โอ้โห
นี่
อย่างนี้แสดงว่าวันนี้เราก็มีคนนำทางที่แบบชำนาญพื้นที่เลยสิ
ถูกต้องครับผม
โอ้
นี่คืออยู่ตั้งแต่เด็กโตมาที่นี่เลยคือเขาจะรู้หมดเลยว่าพาไปเที่ยวที่ไหนวัดอะไรแล้วมีของกินอะไรเด็ดๆบ้าง
ครับ ขึ้นนำไปเลยครับ
ไปเคิลไป นี่คือขนมครกเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นขนมครกกุ้ง
หน้ากุ้งใช่ไหมอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะพี่ป๊อกเคย
ใช่ ปกติ
ใช่
เห็นไหม
เราจะเห็นแต่เป็นเป็นกะทิอะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออ
ครับ มันจะไม่เหมือนกับขนมครกทั่วไป พอทั่วไปเราจะเป็นกะทิ แต่ว่าเนี่ยใส่กุ้งใส่ไข่
เออหน้าตาแปลกนะครับผม
โอ้โห ต้องลองงั้นเราต้องลองมาถึงแล้วต้องลอง
ลำเจียกชะชื่อขนมชะนึกชมชมหอมช่วยโชย ขนมเกสรลำเจียกนอกจากเป็นขนมไทยในท้องถิ่นของตลาดศาลเจ้าโรงทองแล้ว
ครับ
ยังเป็นขนมในกาบเหชมเครื่องคาวหวานในรัชกาลที่สองด้วยจ้ะ
โอ้
จ้ะ
นี่คุณครู
คือก่อนที่กินขนมนี้คุณต้องร้องเพลงก่อนนะ
ครับ อันนี้มาถึงแล้วนะพี่ ร้านทรงนิมิตที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ เป็นเจ้าตำรับขนมไทย ร้านที่เรียกว่าเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อ่านี่คือเจ้าของร้านนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับกับคุณผู้ชม
เอ่อชื่อบาสค่ะ เป็นเจ้าของร้านรุ่นปัจจุบันค่ะ
กี่ปีแล้วนะครับทรงนิมิตเนี่ย
โห
น่าจะสามสิบได้นะคะ
สามสิบกว่าปีแล้วโห
สามสิบปี ขนมเยอะมากมีนับบ้างไหมมีประมาณกี่ชนิดที่ร้านเรา
เกือบสามสิบนะคะ
มาถึงจังหวัดอ่างทองทั้งทีนะครับเราต้องมาชิมขนมหวานร้านทรงนิมิตนะฮะ
มาตลาดศาลเจ้าโรงทองครับ อีกอย่างไม่ควรพลาดครับ ขนมขึ้นชื่อเป็นขนมโบราณมีอายุกว่าร้อยปีแล้วครับขนมขี้ควายครับ
ครับ โอ้โหน่าทานมากเลย
ครับ ครับ
ในตลาดศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
โหตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดม่วงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับยิ่งใหญ่มากอลังการมากนะครับคือมองเห็นแต่ไกลแล้วก็สวยงามจริงๆตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรอ่ะขึ้น
อืม
ชาวบ้านแถวนี้นะครับเรียกหลวงพ่อใหญ่ครับ
หลวงพ่อใหญ่นะครับหรืออีกชื่อเต็มก็คือพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ใช่ครับความสูงความสูงระดับประมาณตึกสามสิบสองชั้นครับ
สามสิบสองชั้น
งบประมาณในการสร้าง
สูงมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
หนึ่งร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ใช้ระยะเวลากว่าสิบหกปีในการสร้างครับพี่
ที่นี่นะฮะ
ใช่ครับเฉพาะพระพุทธรูป
เฉพาะพระพุทธรูปเลยนะ
สิบหกปีครับ
สายมูนี่พลาดไม่ได้นะครับที่นี่นะฮะต้องมากราบไหว้ขอพรองค์พระใหญ่กันโอ้โห
พลาดไม่ได้ วิธีก็คือเวลาขึ้นไปด้านบนอ่ะเขาจะมีตรงพระหัตถ์ของท่านพระพุทธรูปนะครับผมก็สามารถสัมผัสแล้วก็ขอพรตรงนั้นตรงนั้นจะเป็นจุดที่อธิษฐานได้
ครับ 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 ใช่ครับ
ถึงแล้วครับผมผัดไทยแม่เล็กนะครับผมร้านดังของที่จังหวัดอ่างทองของเราเป็นคุณแม่ตอนนี้อายุเก้าสิบได้แล้วเขายังทำเองทุกจานนะครับ
โอ้โห โอ้โห
คือแบบผัดไทยเขาจะแบบไม่ได้ใส่อะไรเยอะผัดไทยแบบดั้งเดิมก็คือผัดกับเส้นใช่แค่นั้นเลยนะครับผมแล้วเขาจะใช้ที่สำคัญคือใช้ไข่เป็ดใช่ไหมใช่ครับ
แบบแบบโบราณโบราณ อือหือนี่ดูดิผัดไทยน่ากินมากเลยครับเนี่ย
แล้วก็ ใช่ใช่ผัดกากหมู
แกจะ ผัดน้ำก่อนแกจะผัดน้ำก่อนแล้วค่อยเอาเส้นลงเส้นมันถึงได้ฉ่ำ
อันนี้กากหมู อื
ก็คือเส้นที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นครับมันจะฉ่ำกว่าก็ที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากกินแบบผัดไทยกุ้งสดหรือเป็นผัดไทยทะเล
ม ครับ
เราซื้อของมาครับ
เราก็สามารถซื้อมาให้แม่เขาทำให้ได้นะครับผมแล้วเขาก็จะนี่มีแบบนี้ด้วยห่อหมกปลาช่อน
ใช่ครับให้แม่ทำให้ อันนี้
โอ้โหน่าทานมากเลย
อันนี้ก็คือเป็นของที่ร้านเหมือนกัน
เป็น เมนูเมนูเสริมครับของที่นี่กัน
ขึ้นทานเลยครับ
โอเคครับผม
ลุยเลย
ถึงแล้วครับผมวัดขุนอินทประมูลนะครับซึ่งเป็นพระนอนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยเลยและเป็น
ครับ
Unseen New Chapter ของเราในวันนี้ด้วยครับ
โอ้โหมา
สวยงามอลังการมากนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นพระนอนที่องค์ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
เป็นอันดับสองครับ
อันดับสอง
เป็นอันดับสอง
อันดับหนึ่งก็อยู่วัดบางพลีสมุทรปราการ
สมุทรปราการแต่ว่าที่เนี่ยเก่าแก่กว่า
ครับ
ใช่ครับอายุประมาณเกือบเจ็ดร้อยปีครับเลย
เกือบเจ็ดร้อยปี
ใช่ครับวัดนี้สร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็ขุนอินมาบูรณะตอน
เลยฮะ
ต้นต้นอยุธยา
คือตอนนั้นเนี่ยก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็จนเป็นวัดนี้ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันซึ่งความยาวนะครับของพระพุทธรูปก็คือห้าสิบเมตร
ครับ
ประวัติความเป็นมาของพระองค์นี้ที่ว่าวัดนี้ที่ชื่อวัดขุนอินนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเดิมทีเนี่ยขุนอินเป็นคนเก็บสวยภาษีอากรในสมัยพระเจ้าบรมโกศ
ครับ
ครับแล้วก็พอมาเก็บสวยเนี่ยข้าราชบริพารในวังก็เหมือนต่างฝ่ายต่างอิจฉากันก็ไปทูลความเท็จกับพระเจ้าบรมโกศว่าขุนอินโกงเงินสวยภาษีอากรมาบูรณะแล้วก็มาสร้างองค์พระ
อืม ครับ ครับ
ครับพอเรื่องถึงพระองค์ก็เลยสั่งเฆี่ยนโบยขุนอินจนตายครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าครับว่า
ครับ
ขุนอินพูดไว้ว่าถ้าเกิดว่าความที่ว่ามาไม่ได้เป็นความจริง
ครับ
ขอให้วัดนี้ยังไงสร้างก็ไม่เสร็จ
อื
ครับถ้าไม่ใช่เชื้อสายของคุณอินมาสร้างไม่เสร็จเสาที่เราเห็นน่ะไม่ได้เกิดจากการทำลายของพม่านะ
คือสร้างยังไงก็ไม่สำเร็จ
ใช่ครับสร้างสามครั้งด้วยกัน
ครับ
ครั้งแรกไฟไหม้ครั้งที่สองฟ้าผ่าครั้งที่สามฟ้าผ่าจนปัจจุบันนี้เลิกสร้าง
อืม
ก็เลยให้อยู่คงสภาพเดิมไว้แบบนี้นะครับผมแต่ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเราจะได้เห็นถึงแบบทั้งความสวยงามของวัดแบบเก่าๆแล้วก็
ใช่
ครับ
ส่วนที่มีการบูรณะใหม่แล้วก็สร้างใหม่ก็มีด้วยในที่นี้
ครับผม อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ป๊อกพามาเที่ยวที่อ่างทองถึงสี่ที่ด้วยกันรวมถึงมี Unseen New Chapter ของเราในวันนี้ด้วยครับ
ครับผมถ้าพูดถึงความประทับใจวันนี้นะฮะต้องบอกเลยเลยว่าได้มาดูพระพุทธรูปปางนอนนะเป็นปางไสยญาติใช่ไหมฮะความยาวตั้งห้าสิบเมตร
ครับ ครับผม ครับ
อายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีเนี่ย
ใช่
บอกได้เลยว่า unseen จริงๆครับผมเขาจะเป็นอย่างบูรณะได้แบบคงสภาพเหมือนสมัยเจ็ดร้อยปีที่แล้วนะฮะ
ครับผมสวยงามมากนะครับผม ครับผมแล้วคือ
หาดูยากมาก
ยังไงก็ขอฝากจังหวัดอ่างทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคณะกรรมการด้วยนะครับผมเมื่อกี้แอบขอพรไปเผื่อทุกๆคนแล้วขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับเคลื่อนขอคะแนนหน่อยเร็ว
ก็
อืม
เมตตาคนอ่างทองด้วยครับก็ขอใจกรรมการเลยแล้วกัน
อ่า
นี่ขอด้วยครับ
ครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอไปติดตามชมกันต่อในสตูดิโอนะครับ โอ้จังหวัดอ่างทอง
สรุปเรื่องราวที่ขนลุกนะ
ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดทิ้งเอาไว้ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดสงครามขึ้นหรืออะไรเปล่าจริงๆคือเปล่า
ไม่ใช่เลยครับ
คือพยายามจะบูรณะคือจะพยายามจะสร้างให้เสร็จนี่แหละตั้งแต่เริ่มแต่เจ็ดร้อยปีที่แล้ว
ครับ
จนมาถึงวันนี้ปัจจุบัน พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าคำกล่าวเอาไว้ของ
คุณอิน
คุณอิน
ครับ
นะครับผมกับการที่ท่านมีจิตศรัทธาที่จะสร้างพระนอน
จะสร้าง
ใช่ครับ
หรือพระปางไสยาสน์นะครับ
ทุกวันนี้ก็เลยเห็นเป็นเป็นโครงสร้างที่แบบคงสภาพนั้นไว้เพราะว่าสร้างไงก็ไม่เสร็จ
เกิดเกิดอะไรขึ้นบ้างถามคุณเคลื่อนก่อนที่ทำให้สร้างไม่เสร็จ
อ่าเกิดครั้งแรกครับไฟไหม้แล้วก็มาฟ้าผ่าสองครั้งล่าสุด
ในขณะที่พยายามจะเหมือนแบบต่ออิฐขึ้นไปอะไรเงี้ยเพื่อจะ
ใช่สร้างสร้างสร้างหลังคาแล้วครับแล้วก็ครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือฝนตกหนักมากแล้วก็ฟ้าผ่าแม่ชีได้ยินเสียงฟ้าผ่าก็เลยที่วัดกำลังมีงานด้วยครับก็เลยไปดูมัน พังทลายลงมาทั้งหลังเลยครับ
โอ้คือสร้างจนสำเร็จไปแล้วด้วย
แล้วก็ ที่ที่ที่ประหลาดประหลาดกว่านั้นมีมีอีกครับก็คือ พอพอรื้อซากปรักหักพังออกครับ
ครับ
ก็ขุดอ่าแมคโครครับแมคโครขุดขุดไปเจอโครงกระดูกเป็นรูป คนนอนคว่ำหน้าแล้วก็มือกระกระเท้าผูกไขว้หลังนะครับก็สันนิษฐานว่าเป็นกระดูกของคุณอิน
ของสมัยก่อน
ก็ที่ที่วัดก็ยังจำลองโครงกระดูกที่ที่ขุดพบอยู่แต่ว่าของจริงได้ได้เผาเผาแล้ว
ครับผม
แต่ปิงปองรู้เปล่าในตลาดที่เราไปเดินกันเนี่ยนะ
อ๋อ
ผมไม่ได้ใช้เงินเลย
คนน่ารักมาก
พอเข้าไปร้านนี้ปุ๊บมีแม่ท่านหนึ่ง
ครับ
แบบชอบมากเดินเข้ามาตาม และแกก็ซื้อขนมทุกร้านเลยเอามาให้
ซื้อขนมทุกร้านมาแจกทีมงานมาแจกอะไรเงี้ยคือแกน่ารักแล้วแบบ
<laughs> โอ้โห
ไม่คือจะว่าจะถามจะถามท่านผอ.เหมือนกัน
ครับ
ว่าในคลิปเนี่ยทำไมถึงทำหรือว่าเป็นวิธีการเล่าของของปอยก็ดี รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นเหมือนต้นตำรับของขนมไทยหรือโบราณค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ผมว่าความเป็นความเป็นจังหวัดภาคกลาง เรื่องของขนมไทยเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเป็นวิถีของคนในจังหวัดทางภาคกลางอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่อ่างทองเนี่ยด้วยด้วยตลาดศาลเจ้าโรงทองเนี่ยนะครับคนคนสูงอายุคนเฒ่าคนแก่เนี่ยยังคงอนุรักษ์ แล้วก็ที่สำคัญผมว่าพวกขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยจะเห็นค่อนข้างเยอะในตลาดศาลเจ้าโรงทองนี้นะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อ่างทองเนี่ยยังคงเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นเมืองต่างจังหวัดที่น่าไปเที่ยวชม
จริงๆก็เหมือนที่พวกเราพูดกันตลอดนะเดี๋ยวนี้แบบว่า เสียดายวิชาใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือแบบผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนที่จากเราไปท่านแบบไปบางคนไปพร้อมกับเกร็ดความรู้ไปแบบว่านะ
ครับ
แบบกับกับวิชาวัฒนธรรมโดยเฉพาะอาหาร นะที่มันเริ่มสูญหายไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะอันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก
อย่างผัดไทยอะครับ คนผัดอ่ะคือคุณแม่อายุ เก้าสิบ กว่าแล้ว แกยังทำเองทุกจานทำเองทุกจานให้ลูกค้า
เป็ดเนี่ยใช้ไข่เป็ด
ใช่อยากกิน
ไม่
ผัด
อยากไป
นี่คือ
เนี่ย
กินผัดไทย
เป็นเพราะว่าทางรายการไปแล้วคุณแม่ลองมาผัดหรือว่าผัดอยู่แล้ว
คือเขาผัดอยู่ด้านในตลอดเลย
อ๋อครับ
บังคับให้คุณแม่วัยเก้าสิบ
บังคับบังคับให้คุณแม่
ลงมา
มาผัด
ผัด
จากเตียงมาผัดมาโชว์ก่อนค่ะ
ผัดอยู่แล้วผัดอยู่แล้ว
ผมเดินเข้าไปแซวเลยนะบอกว่า ในร้านนะฮะก็มีแบบเด็กรุ่นๆนะนะสี่ห้าคนทำไมคุณใช้แรงงาน <laughs> คุณแม่ก็ทำเนี่ย
แกไม่ยอมปล่อยหรือเปล่าแกรู้สึกว่าแบบถ้าคนได้กิน
แกก็ยังนั่งผัดเองเลยฮะ
แสดงว่ามันเป็นรสมือเนาะรสมือแม่น่ะเนาะ
รสมือเขาเออ
แต่ที่สำคัญนะฮะอย่างบุ๊กบอกว่าบุ๊กอยากทานผัดไทยกุ้งสด
อืม ค่ะ
ใช่
แต่ที่นั่นไม่มี แต่บุ๊กสามารถซื้อกุ้งเนี่ย ไปให้คุณแม่ทำไม่ได้
แต่ที่บุ๊กกบบอกไง
เออ
บุโกะบุโกะเขาจะซื้อกุ้งหนึ่งตันไปให้แม่ผัดนะคะ
ว่าไม่เราไม่ใส่
เออ
ต้องซื้อกุ้งจากสมุทรสาครนะ
ใช
ใช่ครับ
่
อ่า
และให้ยายโบย่าแบกกุ้งมาด้วยนะคะให้ยายโบย่าแบกกุ้งมาค่ะ
ไปอ่างทอง
เออ
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจกันนะคะกรรมการ เรายังมีจังหวัดสมุทรสาครรออยู่ ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวจะว้าวน่าสนใจขนาดไหน พักสักครู่ค่ะ